TradeThai.com เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อ 5 ปีที่แล้วนะครับเป็นโครงการที่ทางสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้า ร่วมกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในฐานะที่ปรึกษาโครงการดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง โดยเหตุผลหลักณเวลานั้นเนี่ยผมคิดว่าเป็น 2 เรื่องนะครับคือ 1 ในเรื่องของการสร้างความเชื่อมั่นให้กับคู่ค้าหรือว่าลูกค้าในการบริโภคสินค้าไทยโดยเฉพาะเกษตรอินทรีย์นะครับเนื่องจากเรามีระบบใบรับรองอะไรต่างๆ แต่ว่าลูกค้าเนี่ยขาดเครื่องมือในการที่จะตรวจสอบย้อนกลับว่าของที่กำลังบริโภคอยู่หรือซื้อมาเนี่ยเป็นสินค้าที่ได้รับรองมาตรฐานจริงนะครับประเด็นที่ 2 ก็คือเราเริ่มเห็นแนวโน้มของมาตรการทางการค้าต่างๆ ที่หลายประเทศจะเน้นในเรื่องของการตรวจสอบถึงแหล่งกำเนิด ซึ่งที่ผ่านมาเราจะได้เห็นประเด็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ลิงเก็บมะพร้าวนะฮะและการมาเป็นประเด็นทางการค้าในการแอนตี้สินค้าไทยนะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องของตอนที่โควิดนะครับระบาดขึ้นมาการตามเรื่องของถุงมือยาง หรือว่าการส่งออกทุเรียนไปที่จีนนะฮะเนื่องจากมีการปนเปื้อน และถ้าไม่สามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ก็ทำให้เกิดประเด็นทางการค้าขึ้นมาครับเราก็เลยเป็นแพลตฟอร์มกลางที่ขึ้นมาตอบโจทย์ ดังกล่าวเนี่ยครับ หลังจากที่เราดำเนินโครงการมานะครับปีนี้เป็นปีที่ 5 ซึ่งผมคิดว่าในแง่ของตัวสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าเนี่ยนะครับเป็นการทำ Pilot to Learn นะครับเพื่อการเรียนรู้ ดังนั้นในปีนี้เราก็มาแชร์ประสบการณ์ที่เราเรียนรู้ให้กับหน่วยงานต่างๆ เราพบว่ามีโอเปอเรเตอร์นะครับหรือหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ที่เข้ามาทำเรื่องระบบตรวจสอบย้อนกลับเนี่ยตอนนี้หลายสิบหน่วยงานแล้วครับ ฉะนั้นตัว TradeThai เองเนี่ยนะครับก็จะเปลี่ยน position ของตัวเอง จากเป็นตัวให้บริการโดยตรงกับผู้เพาะปลูก หรือว่าผู้เกี่ยวข้องกับการค้า ไปเป็นเหมือนกับตัว portal ในการที่จะแลกเปลี่ยนข้อมูลนะครับทั้งจากผู้ให้การรับรองมาตรฐานในประเทศ แล้วก็เชื่อมโยงกับผู้ใช้บริการในต่างประเทศนะครับเพื่อให้เป็นตัว portal ที่ว่าดังนั้นในเนื้อหาของร่างข้อเสนอที่เราจัดทำขึ้น โดยที่จะครอบคลุม 5 ปีข้างหน้าตั้งแต่ปี 68 ไปจนถึงปี 2571 นั้น เราก็มองลำดับขั้นของเรานะครับ เป็นงานทั้งหมดผมเรียกว่า 3 step ก็แล้วกัน ก็คือ ขั้นตอนที่ 1 ซึ่งในช่วงปี 68 69 เนี่ยเราจะต้องตกลงกันในเรื่องของการตั้งหน่วยงานเจ้าภาพนะครับตัวแบบจำลองธุรกิจที่จะทำให้การ run ตัว TradeThai.com เนี่ยเป็นไปอย่างถาวรโดยไม่พึ่งพางบประมาณจากภาครัฐแต่เพียงอย่างเดียวนะและที่สำคัญก็คือมีการ ตกลงกันในเรื่องของมาตรฐานข้อมูล ต้องเรียนว่าณขณะนี้เป็นทั้งความท้าทายที่ในโลกนี้เนี่ยยังไม่มีมาตรฐานข้อมูลที่เกี่ยวกับการตรวจสอบย้อนกลับ แต่ถ้าเราเข้าไปดูกฎหมายไม่ว่าจะเป็นของญี่ปุ่นหรือของจีนนะครับมีการระบุในเรื่องของตัวคอนเทนต์นะครับก็คือตัวสาระของข้อมูลที่ระบบตรวจสอบย้อนกลับพึงมีนะในแต่ละประเทศเหล่านั้นฉะนั้นมันก็เป็นโอกาสเหมือนกันที่ประเทศไทย ซึ่งปกติเราก็จะเดินตามชาวบ้านเขานะครับหลังจากที่เขากำหนดมาอยู่แล้ว เราสามารถที่จะใช้โอกาสนี้เนี่ยนะครับจากการที่ยังไม่มีมาตรฐานโลกเนี่ยนะครับเข้าไปเป็นคนหนึ่งในการร่วมกำหนดมาตรฐานนะครับเพื่อที่จะได้มีการใช้ระบบที่เป็นมาตรฐานข้อมูลเนี่ยพร้อมๆกัน จากนั้นในขั้นที่ 2 ของเรานะครับก็จะเริ่มนำร่องในการที่จะเชื่อมโยงข้อมูลกัน แล้วก็ step สุดท้ายนะครับก็คือการเข้าไปเชื่อมโยงข้อมูลและได้รับการยอมรับนะครับจากลูกค้าที่อยู่ในต่างประเทศทั้งหลายครับ ร่างข้อเสนอนี้ของตัวสนคเองเนี่ยนะครับทางธรรมศาสตร์ในฐานะของที่ปรึกษานะครับเราไม่ได้เป็นคนดำเนิน เรียกว่าโครงการโดยตรงนะครับแต่ว่าเราส่งให้กับทางสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าภายใต้กระทรวงพาณิชย์นะครับซึ่งในนั้นในแผนของเราเนี่ยมีการระบุตัวหน่วยงานที่น่าจะเข้ามาเกี่ยวข้อง ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยเป็นการรับฟังข้อคิดเห็นนะครับและทาง ท่านผู้ชมที่รับสื่อก็สามารถที่จะส่งข้อคิดเห็นนะครับมาที่ตัวสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้ากระทรวงพาณิชย์ได้นะครับเรามีอีเมลของเราชื่อว่า tradethai@moc.go.th ที่สามารถที่จะส่งข้อมูลเข้ามาได้นะครับเราคงจะรวบรวมนะครับข้อเสนอแนะต่างๆเหล่านี้นะครับแต่ถามว่าเรื่องการประกาศใช้เนี่ยคงจะเป็นเรื่องของการเข้าไปหาความร่วมมือกับหน่วยงานเจ้าภาพที่เราหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมากกว่านะครับแล้วก็คงจะเป็น สิ่งที่หน่วยงานต่างๆเหล่านั้นเริ่มดำเนินการต่อไป ซึ่งเราก็คิดว่าอยากให้เริ่มดำเนินการตั้งแต่ปี 68 เพื่อให้เกิดความต่อเนื่องของโครงการเทสไทยที่อย่างน้อยได้ดำเนินการมาแล้ว 5 ปี มองดูว่าโอกาสของเกษตรกรณขณะนี้เนี่ยคือตัวเทสไทยเองอาจจะไม่ได้เป็นคนให้บริการที่เข้าไปเชื่อมกับเกษตรกรโดยตรง แต่วันนี้เกษตรกรไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่าจะมีผู้ให้บริการหลายราย ไม่ว่าจะเป็น สำนักงานมาตรฐานเกษตรอินทรีย์แห่งชาตินะครับ หรือแม้กระทั่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่น จิสด้าซึ่งก็มีระบบ G-Life หรือแม้กระทั่งตัวคนที่อยู่ในกลุ่มของ SDG PGS ก็จะสามารถที่จะขอเข้าไปใช้บริการ ระบบตรวจสอบย้อนกลับได้เช่นกัน แต่สิ่งที่เทรดไทยจะทำก็คือเป็นตัว Portal ในการเชื่อมโยงนะครับกับฐานข้อมูลอื่นๆ เพื่อที่จะเอื้อให้เกษตรกรสามารถที่จะขายสินค้า และก็ อำนวยความสะดวกในการที่จะส่งสินค้าเหล่านั้นออกไปต่างประเทศได้ครับผม